สีสันตลาดเช้า อดีตสสสมชาย หลายสมัยผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยลงเดินตลาดนัด แต่ไม่ได้นัดกันเดินไปจ๊ะเอ๋กับผู้สมัครหมายเลข 4 พรรคเสรีรวมไทย เลยต้องแยกกันไปเดินคนละซอย วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณตลาดนัดแยกบ้านทุ่งมะสัง ตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี พลเอกสมชายวิษณุวงศ์ อดีตสสหลายสมัย ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทย หมายเลข 6 เขตเลือกตั้งที่ 1 นำทีมออกเดินตลาดนัดพบปะขอคะแนนประชาชนในพื้นที่เขตหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย ซึ่งก่อนหน้านี้เขตนี้เป็นพื้นที่ของเขต 4 แต่ทางกกต.ได้แยกแบ่งให้เป็นเขตเลือกตั้งเขตที่ 1 โดยให้ตำบลบ้านเก่า ซึ่งเคยเป็นเขตที่ 1 ให้ไปเป็นเขตเลือกตั้งที่ 5 แทน ทำให้เขตนี้มีผู้สมัครในเขตเลือกตั้งที่ 5 ต้องเหนื่อย เนื่องจากการเดินทางไกลถึง 300 กิโลเมตร จากเดิมจะหาเสียงแค่ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี ศรีสวัสดิ์ ทองผาภูมิ และอำเภอไทรโยค ครั้งนี้มาแถมอำเภอเมือง คือตำบลบ้านเก่าไปส่วนหนึ่ง ทำให้การเดินทางหาเสียงไกลมาก ให้กับผู้สมัครเขตนี้สำหรับการเดินพบปะขอคะแนนจากประชาชนในตลาดนัดบ้านทุ่งมะสัง ของผู้สมัครทั้งสองพรรคครั้งนี้ไม่ได้นัดกันไปเจอแต่ได้ไปเจอกันโดยบังเอิญทำให้ผู้สมัครของทั้งสองพรรคคือพลเอกสมชายวิษณุวงศ์ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยหมายเลข 6 เขตเลือกตั้งที่ 1 อดีตสสหลายสมัยต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินกันออกไปคนละซอยโดยผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยแยกไปทางซ้ายโดยนางสาววณิชากรเศรษฐิรัตน์ผู้สมัครของพรรคเสรีรวมไทยหมายเลข 4 เขตเลือกตั้งที่ 1 ได้เลี้ยวไปทางขวาเลยทำให้ไม่ได้ทักทายกันแต่ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยได้ลงเดินพื้นที่ก่อนเสร็จจึงออกจากตลาดนัดไปทันทีโอกาสนี้พลเอกสมชายวิษณุวงศ์อดีตสสหลายสมัยได้กล่าวว่าก่อนหน้านี้เป็นเขตเลือกตั้งของเขต 4 และทางกกต.ได้เปลี่ยนแปลงไปมาในของเขตเลือกตั้งซึ่งก็จะสลับไปมาแต่ความสัมพันธ์ก็ยังคงมีอยู่เช่นเดิมเพราะเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีด้วยกันเดิมทีตรงจุดนี้เป็นเขตเลือกตั้งที่ 4 โดยก่อนหน้านั้นเป็นเขตใหญ่ก็เป็นเขตหนึ่งตนก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้แทนมาแล้วมีความคุ้นเคยกับประชาชนในพื้นที่ดีในระดับหนึ่งแล้วขณะนี้ก็หมุนกลับมาใหม่เราก็กลับมาหาพี่น้องที่เราคุ้นเคยดูแลกันอยู่แล้วและพื้นที่จุดนี้ ผู้มีสิทธิ์ประมาณกว่า 8,000 คนก็ขอให้พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งแทนของท่านเพื่อมาช่วยในการพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองต่อไปนางสาววณิชากรเศรษฐิรัตน์ผู้สมัครของพรรคเสรีรวมไทยหมายเลข 4 เขตเลือกตั้งที่ 1เดินมาถึงวันนี้มั่นใจมีประชาชนในการสนับสนุนเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะพรรคเสรีรวมไทยของท่านหัวหน้าพรรคได้เสียงตอบรับดีมากการเดินครั้งนี้ได้พบเจอกับผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยแต่ไม่ได้ทักทายกับผู้สมัครแต่ทักทายกับทีมงานไปแล้วและฝากขอให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบขอฝากประชาชนให้ดูจากประสบการณ์มา 8 ปีทุกวันนี้เศรษฐกิจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นเช่นไรก็ต้องฝากให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจนางสาววณิชากรกล่าวทิ้งท้าย
น้องให้เป็น ผู้แทนมาก็มีความคุ้นเคยในระดับหนึ่ง และขณะนี้ก็หมุนกลับมาใหม่ เราก็มาหาพี่น้องที่เราเคยคุ้นเคย แล้วก็เคยดูแลกันอยู่แล้วครับ ในจำนวนนี้จะมีผู้ มีสิทธิ์ประมาณ 8,000 เศษนะครับ ก็ขอความกรุณาให้พี่น้องทุกท่านได้ไปร่วมกัน ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการที่จะลงคะแนนเลือก ตัวแทนของท่านคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อมาช่วยในการพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองต่อไปครับ
ดีค่ะ ทุกคนให้การสนับสนุนพรรคเสรีรวมไทยโดยเฉพาะตัวหัวหน้าท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะคะ ได้เสียงตอบรับดีมาก ค่ะ
เมื่อกี้ได้เดินมาได้เจอกับเบอร์6ไหมฮะเห็นเบอร์6ไหมออกไป ได้เจอกันไหมฮะ กับพลเอกสมชายได้
เจอ เจอค่ะเจอค่ะแต่พอดีด้วยภารกิจก็เลยยังไม่ได้ทักทายกับทีมงาน
อยากฝากประชาชนชาว กาญจนบุรีเขต1ยังไงบ้างครับ
ค่ะก็อยากฝากให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เลือกคนที่รักนะคะ เลือกพรรคที่ชอบ ดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา เรา มีประสบการณ์แล้ว 8 ปี ที่ผ่านมาทุกวันนี้เศรษฐกิจและ หลายๆสิ่งหลายอย่างเป็นยังไง ก็ต้องให้พี่น้องประชาชนเขตหนึ่งกาญจนบุรีเป็นคนตัดสินใจนะคะ ค่ะ